สุขสบายดีจ้า สบายดี FC ทุกท่านทุกคนที่เขาเบิ่งเขาชมทั้งสองป้าเม้า สบายดีตอนบ่าย กำลังจะเมือมาบ้านสาวแพง พอดีลุงที่มาพอดี วันนี้บ่ซ้ำโซก <laughs> ย่างมาแดดๆว่าสิกดอันน้ำเย็นๆถือไปกินนำทางว่ะ
น้ำกับน้ำเบิด
น้ำเบิด
สบายดีมาพี่น้อง
โอ้ยที่เอ้ยใครแต่ได้
ไปสิกดน้ำเย็นๆไปกินตามทางนะ
ห้าวนี่แหละ
เพื่อนบ่มันเบิด
เพื่อ
แมน
ใครแต่ได้กิน ใครแต่ได้กินก่อนล่ะ
เออ
ก็แหละอ้าว
กินแล้ว
เช้านี่เอ็งเอาข้าวนะครึ่งหนึ่งเลย
น้ำเบิด
กินแล้วว่าสิหายเมื่อน้ำผัด บ่มีน้ำโอ้โห
อันนี้เขากินเบิดเขาหลับผิดชอบแด้นี่ กดคนสุดท้าย
แม่นติ นี่แล้วก็คนสุดท้ายหับอัน หับหยัง
เอาน้ำขืนเอาน้ำเขาไว้เก่า
พอแล้วสำนักอ่ะ อันนั้นมันจะง่ายกว่า เจียวน้ำขึ้นใส่ตู้ ตู้น้ำเย็นน้ำร้อน เบิ่งลื่นเด้อ บ่ซ้ำโชคบ่สิถิ่มแขวอีกว่า เต็มที่ดังนอ ยังบ่ตรง
ยังบ่
ยังเอียงอยู่ ซิกมาอีกพี่อีกหน่อยหนึ่ง เอาอันนั้นงุ้มไว้เสียปากเนี่ยเด้อ
ไว้กันพุ่นบ่
เรียบร้อย คือดังนั่นน่ะ แต่ยามันทำงานใหม่
ใหม่เลยละ เสียบใหม่เลย
ว่าสิหายเอาน้ำเย็นๆไปบ่ซ้ำโซ่ ได้น้ำเถอะ
แนะนำบัวเย็นไปกินแทน
ได้น้ำบ่เย็น
อาจารย์ครับเจ้าป้าเมา
กลับเลยติ
กลับแล้ว
จ้า
กลับแล้วเท้า เห็นได้ป่ะเนี่ยไปเป็นส่งมั้ง โอ้ย
เพิ่นสิก้อยบ่แดงของโปรดเพิ่น แต่ว่ามีแต่แม่เป้งหลายกว่า ไข่อยากเบิดแล้วเนาะลุงที่
มันก็อยากเบิดละครับ ก้อยเป้งปนกับไข่กับ
แซ่บได้
แซ่บไปอีกแบบแล้วมันอยู่ได้ที่หนึ่งเลย
แม่น ลุงที่ตั้งจ่อยได้สม FC ว่า FC ก็เว้าคือกันกับข่อยนี่แหละ
พร้อมลงบ่
ผอม พร้อมได้เจ้าค่ะ ช่วงที่มาเฮ็ดตอนเจ้าอันเจ้าบ่ได้จ่อยได้ตอนเทพื้นเทหยังนะ ช่วงนะ
ส่วน
ช่วงเฮ็ดเวียกนะบ่จ่อย
บ่เรียกกระจอยบ่
FC เว้าก็แม่นความเพิ่น ช่วงมาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดอัน เฮ็ดเวียกนำป้าเมาน่ะคือจัง ตุ้ยพี่ดีงามแม่นอันนี้บ่จ่อย
คือบ่ได้พร้อมนั่นนี่บ่ แล้วใช่ที่ต้องเรียกแล้วพ่อเมาอยู่
เฮ้อแม่น สิได้อ้วนอีกเนาะ คันเอาลงแต่หัวที่แล้วมันก็สิตากแดดเนาะ
เมื่อวานฝนตกออกมามั่งแล้วฝนตกมาเว้นอีกแล้ว
แม่ เออ
กลับแล้ว
จ้าไปทางนี้ติ
แม่นหลัดเนื้อเด้อ
โอ้ หลงรักคุณเขาแล้วนะแม่ยอดยายี กลับมาจากเรือนสาวแพง พามาเบิ่ง มุม ทางทิศใต้ของเฮือนป้าเมาเนาะ เป็นยังจึงพามาพี่น้อง บ้านหลังนี้เงียบเหงาบ่มีคนอยู่ เป็นบ้านของ พ่อจีหน้าแดงพี่น้อง ขอโทษหลายๆเด้อขออภัยหลายๆเนาะป้าเมาจะได้กล่าวถึง อยากเล่าสู่ FC ฟัง เรื่องแปลกๆ นี่ป้าเม้ามันฮ้อนแฮง ป้าเม้าก็เลยลงมานอน นอนห้องเนาะ ตรงห้องที่ป้าเม้าติดแอร์เป็นห้องนี่แหละ ห้องนี้มันฮ้อนแฮง มื้อทำอิดนะ ประมาณ 2 ทุ่มกว่า หรือหา 3 ทุ่มนี่ล่ะ ป้าเม้าก็เลยเข้าไป แต่ว่ามื้อเข้าไปนะก็บ่ทันนอนดอก เข้าไปชั่วครั้งชั่วคราวนะ เข้าไปชั่วครั้งชั่วคราว เพราะว่าป้าเม้าจะนอนอยู่ทางเทิง อยู่ด้านบนพุ้น ล้มโตเนาะ นอนไปกำลังแบบจะหลับหั้นนะ เสียงเคาะไม้ดังดังพี่น้อง สามบาด ดังสามที ป้าเม้า เอ้ย ไผมาเคาะหยังน้อ มื้อที่หนึ่ง มื้อที่สองอีก มื้อที่สองก็มาเคาะอีก มื้อแรกนะเคาะสามครั้งเนาะ ดังเกิ๊กเกิ๊กเกิ๊ก แบบดังสะดุ้งเลยเด้ คืนที่สองก็มาเคาะอีก คืนที่สองนะ 3 ทุ่มกว่าๆ ละ คืนที่สามนะเป็นตรงกับมื้อวันพระ วันศีลเพ็ง 4 ทุ่มอันนั้นนะ 4 ทุ่มเศษๆ แล้วล่ะ ป้าเม้าเบิ่งหนังจบเนาะ อาบน้ำอาบท่าแล้ว ป้าเม้าก็เข้าไปล้มโตลงนอน หวังว่าคงสิบ่เคาะอีกเด้อ ป้าเม้าคิดว่า นอนกำลังจะหลับหั้นแหละพี่น้อง เคาะอีก เคาะอีก บักดังๆ หนึ่งสองบาด นี่แหละเคาะแถวนี่ล่ะ ป้าเม้าก็เลยเปิดประตูออกมาส่องเบิ่ง ปกติอยู่บ่ได้ย้านหั้นนะ ออกมาส่องมันก็เดือนแจ้ง แนมเห็นเบิด แถวนี้นะ เงียบกิ๊บ ป้านวลก็นอน ไผก็นอน เงียบกิ๊บเลย มื้อวานป้าเม้าก็เลยย่างออกมาบริเวณเดิ่นนี่นะ ตอนช่วงเช้า ป้าเม้าก็เลยมาเว้า แบบลูกเจ้าของหั้นนะ เจ๊หน้าแดงยังบ่กล้ามา ย้าน <laughs> ป้าเม้าก็เลยมาเว้าว่า เคาะพีสัง ป้าเม้าว่า ก็ลงมานอนอันข้างล่าง มันฮ้อน ป้าเม้าว่า เคาะพีสัง บ่ได้ไปเกิดไปคานทางใดบ่ มาเฝ้าเฮือนนี่บ่ จังมาหาเคาะอยู่ ป้าเม้าว่า มันบ่ได้มีหยังเด้พี่น้อง ได้ยินแต่คนอื่นเขาเล่า เขาเล่าลือว่าแบบนั้นแบบนี้หั้นนะ รวมทั้งเจ๊หน้าแดงเองก็เล่าจนบ่กล้ามา เจ๊หน้าแดง ป้าเม้าก็เลยว่า สิย้านหยัง พ่อเจ้าของเนาะ ย้านก็อดเอาแหละ ก็เลยว่า เขาเมือกวาดบ้าน กวาดบ้านเช็ดบ้านแหน่ ป้าเม้ากับสาวแพงว่า เว้ากับเจ๊หน้าแดง เจ๊หน้าแดง โอ้ย บ่ไหวเฮ้ย ย้าน ว่าซั่น บ่แต่เข้าไปเลย สิก้าวเข้าเฮือนนี่ ขนคิงลุกสู้สู้ ว่าซั่น แล้วก็มีกลิ่นออกมา ว่าซั่น กลิ่นของพ่อเพิ่นหั้นนะ เอ้า ปานนั้นบ่ ป้าเม้าว่า แล้วก็มีหลายๆ คนนะเว้านะ แต่ว่าป้าเม้าก็บ่สนใจ เพราะว่าอยู่มานี่บ่ได้มีอิหยัง บ่ได้มีอิหยังสิแปลกๆ ต่างๆ นานาเลย พอป้าเม้าว่าสิลงมานอนด้านล่างนะ บ่เคยสิไปล้มโตนอนจักเทื่อเนาะ มันอากาศร้อนแฮง ติดแอร์ก็เลยลงมาล้มโตนอน เอ้า ล้มยามใดเคาะยามนั้น พอมาเว้าวานนี่เงียบบัดนี้ มานอนคืนนี่เงียบ มันก็เว้าลมๆ แล้งๆ ไปว่า มาเคาะอีหยัง บ่ต้องมาเคาะดอกว่า ป้าเม้าก็เว้าจังซี่แหละ เจ้ายังสิมาเฝ้าเฮือนงามเจ้าอยู่นี่บ่ ว่าบ่ไปเกิดไปคานทางใดบ่ ป้าเม้าว่า เพิ่นก็เลยเงียบหั้นนะ อันนี้มันก็เรื่องแปลกๆ เนาะ ก็เลยอยากเล่าสู่ฟัง มันก็บ่ได้เป็นตาย้าน กลางคืนมันก็เดือนแจ้ง ป้าเม้าก็มาส่องเบิ่งนี่แหละ นี่จุดที่ป้าเม้ายืนนี่ อยู่ข้างกำแพงนี่ มันเป็นวันศีลเนาะ ป้าเม้าก็มายืนวางเนี่ย นี่ ถอยออกมาหน่อยหนึ่งเนาะ ก็ส่องๆ เบิ่ง เอ้า บ่เห็นมีอีหยังวะ แต่ว่าเสียงดังเคาะนี่อยู่แถวๆ เดิ่นนี่ล่ะ อยู่แถวเดิ่นข้างๆ แต่ว่าบ่ได้เกี่ยวกับตัวเฮือนป้าเม้าเด้ เคาะไม้ดังๆ อยู่เนาะ เจ้า เรื่องแปลกๆ ก็เลยเล่าสู่ฟังเนาะ กลายเป็นอันเฮือนฮ้างหั้นนะ บ่มีไผอยู่ คลิปนี้พาเบิ่งพาชมเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าเม้าแหน่เด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง คอมเมนต์มาแหน่เนาะ จังเป็นจังใดก็คอมเมนต์มาแหน่ ให้กำลังใจป้าเม้าแหน่ พ้อกันคลิปหน้า สบายดี